ไม่จะถ่ายเครื่องหนู
วันนี้เรามากินที่สวนกันนะครับ พาน้องพิมมาปิกนิกแล้วก็มาทำการบ้านนะครับ วันนี้จะทำการบ้านไหมเนี่ย
ไม่ทำ
เอาโอ้ย <laughs>
ไม่ทำ
โอ้โห บรรยากาศรอบๆก็โอเคนะครับ วันนี้ก็คือ บรรยากาศดีมากเลยครับ มีที่นั่งเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะทำที่นั่งให้น้องพิมพ์ตอนปีใหม่นะครับ แล้วก็ที่นอนนะครับ ที่นอนตรงนี้ ใช่ไหมพิมพ์
กล้องซ้อนกล้อง
อือฮึ
กล้องซ้อนกล้อง
อือฮึ
เนี่ยกล้องซ้อนกล้อง
โอ้ย ก็จะเป็นที่นอนให้น้องพิมพ์
กีตาร์กีตาร์กีตู้
กับน้องเพ นกับหมี
ตา
กับพี่เวฟ เออ นี่ซ้อมกีตาร์ไปละ จะได้มีที่นอนเนาะพิมพ์เนาะ โอเค ตอนนี้กินรวยอยู่นะครับ แต่วันนี้ป๊าป๊าก็จะ ก็จะอ่อมกบอ่ะ กินเป็นไหมอ่อมกบอ่ะ
ฮะ ออมกบ
เออ
ไม่กินไม่เป็นแต่หนูจะลองกินดู
โอเค
เพราะว่าเคยกินตั๊กแตนทอดมาแล้วตัวตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยว อืม อร่อยปะ
สองครั้งสองสามครั้งได้แหละ
อือฮึ โอเค ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องพิมพ์ไปทำการบ้านก่อนเอ้ย ไปกินไปกินด้วยก่อน
กินข้าว
เออ โอเค บ๊ายบุย
ปุยปุย